ถึงก็ first เลยนะ
ครับ First Flight ครับ
ไม่ได้เลย
เพิ่งเพิ่งมาจากบาเลนนะครับนบังครับ โอ้โหคิดถึงมากครับ นี่ครับ ทดสอบนะครับ Module DM8 กับ เอฟ เอฟ เก้า นะครับ แล้วก็ receiver เป็น Orange นะครับ ดี เอส เอ็ม ทู นะครับ อ่า แวบอ๋อ <laughs> ไปก่อนไปก็ได้ครับ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงให้ครับ
โอ้นิ่งกิ๊บเลย
ทันทันทันไปก่อนทันไปก่อน
นะครับ ผมไม่อยากเชื่อนะครับว่านี่คือน้าบังครับ เพราะว่าแกอ้วนกว่าเดิมเยอะเลยครับ <laughs> แต่ดูมีราศีมากครับ ได้บุญอิ่มบุญครับ
ใช่ใช่ สบาย ไปบำเพ็ญ
โอ้โหแล้วพ้นคุณพ่อเดินแบบสบายเลยเลยว่ะ
นะ
น่า
อยากขย่องขย่งอ่ะ
เหรอ
เออ
กำลังใจครับ
เออนะดีใจด้วยนะ
กำลังใจกำลังใจครับ
ดีดีดี
โหบินนิ่งมากนะครับ
ได้ทำสิ่งที่ปรารถนาสำเร็จ
โอ้ย ตัดหญ้าตัดหญ้า
<laughs> วันนี้เราคงยังไม่ไปหนองจอกนะครับ <laughs> แตกไม่แตกนะครับ อันนี้ เราไม่ไม่เก็บเบสนะของ พี่เกียรตินะฮะ โอ้เยี่ยมครับ จบการ first flight
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆแหมนะบังฮะเป็นไงฮะนี่นะบังฮะ โอ้โห คิดถึงมากครับนะบังเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห หายคิดถึงละ
First flight first flight
ลงมาไม่ถึงชั่วโมงสองชั่วโมง
ขอบคุณครับ